สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกมยาย เราต้องซ่อนตัวจากคุณยายที่ถือกระบองอะนะ เราจะ เฮ้ย อืมใครวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันอันนี้ ไม่ใช่วะ ปิดประตูก่อน เฮ้ย เข้าอ่างได้ไหม เฮ้ยไปด้วย แอบในประตูเลย เดี๋ยวเราไปตามหายายสาเฮ้ย นี่ค้อน เจอค้อนกับกุญแจ เฮ้ยถือค้อนได้ ตีไงกดกดตีไงวะ เฮ้ยมันมือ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 มึงโผล่มาเพื่อน <laughs> มือโผล่มาจากตู้ มันซ่อนไม่เนียน ตัวมันโผล่ <laughs> ไหน เราต้องซ่อนตัว โอเค เออเปิดดิเปิดได้ไหม ไหน เราต้องหนีจากยายสา ปิดประตูไปก่อน เราต้องหนีไม่ใช่หรอ เจอยายจับต้มกินเลย ไม่เห็น ไหนอ่ะ มันเอาค้อนทุบได้ไหมทุบไม่ได้ฮะ กด C ไม่ได้ ต้องว่าอ๋อมีแต่ทิ้งค้อน ไปไหนแล้ว ข้างบนเหรอ ข้างล่าง ไหนไม่รู้แล้ว อยู่ที่เดิม เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ฉันต้องการไขควงเฮ้ยตกใจ เออแล้วต้องหา แล้วต้องหาไขควงมา เฮ้ยตรงนี้เข้าไปได้หรือเปล่า เฮ้ยเยอะ เพื่อนมันเข้าไปทางนี้ได้ กด C ไม่รู้ เฮ้ยเราอยู่นอกบ้าน เฮ้ยเราออกมาได้แล้ว ก็ต้อง มีห้องใต้ดิน <coughs> ตรงนี้มีห้องใต้ดินด้วย มันจะมียายไล่ตามเราแต่ไม่รู้ว่าผีมันอยู่ไหนมันหาเราไม่เห็น อุ้ยไม่กล้าลงไปกด ซี หรือเปล่า เออ มันต้องมีผีมาไล่เราอะแต่มันหาเราไม่เจอ เฮ้ยไปทางไหน เฮ้ยนี่อะไรกันเนี่ย เฮ้ย วู้ งู ไม่น่าจะใช่งูนะเป็นลิ้นรถ มันเป็นลิ้นของรถแล้วก็มีฟัน <laughs> ฝึกซ่อนมีเนียนเลย <laughs> แอบแต่แขนมัน แต่แขนมันโผล่ แอบไม่เนียน มัน ไหนใหญ่สายังไม่เจอเลย ช่วยมาจับทีอันนี้เพื่อนของเรา <coughs> ผีอยู่ไหนอะไม่เจอ ตอนนี้จากภารกิจหนีผีกลายเป็นตามหาผีไปซะแล้ว ต้องหากุญแจกันเหรอ กุญแจเห็นกุญแจไหม จะหมดเวลาแล้วจะรอดแล้ว เฮ้ย หรือว่า โครงกระดูกเอเลี่ยน เฮ้ยทางนี้มีบันไดขึ้นไป ไปเจอกุญแจแล้ว น่าจะได้แล้วมั้ง เจอกุญแจแล้ว เออเราลงมาทางไหนวะ น่าจะได้นะ เอ้าเปิดไม่ได้แฮะ เขาทำกุญแจหล่นนี่วะ เปิดไม่ได้ เอ้า ฮะ นี่เราได้ชิปแล้วเหรอ <laughs> ไม่รู้ เสียงอะไร อาจจะเป็นเสียงยายสาก็ได้นะ <laughs> ไปเลย เฮ้ยออกเลย ออกเหมือนกัน ไม่เล่น